你好你好 สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ 您好您好 สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ 早安早安 สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้า 午安午安 สวัสดีตอนบ่าย สวัสดีตอนบ่าย 晚上好晚上好 สวัสดีตอนเย็น สวัสดีตอนเย็น 晚安晚安 ราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์ 你叫什么名字？你叫什么名字？คุณชื่ออะไรคะ คุณชื่ออะไรครับ 我叫หมิว 我叫หมิว ฉันชื่อหมิวค่ะ ฉันชื่อหมิวค่ะ 我叫จอห์น 我叫จอห์น ผมชื่อจอห์นครับ ผมชื่อจอห์นครับ 很高兴认识你很高兴认识你 ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ 我也很高兴认识你我也很高兴认识你 ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกันครับ。